ด่วนเปิดรับสมัครงานต่างประเทศไปทำงานที่ไต้หวัน เงินเดือน 30,000 กว่าบาท ไม่มีค่านายหน้า สมัครฟรีบินฟรี สัญญายาวๆถึง 3 ปี ใครสนใจงานนี้เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมเอาข่าวสารการรับสมัครงานไปทำงานที่ไต้หวันของกรมการจัดหางานมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ ใครที่ติดตามช่อง Lungnoi มาตลอดก็จะรู้ดีว่าช่อง Lungnoi จะหางานที่ถูกต้องตามกฎหมาย มาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดโอกาส เพราะบางทีการประกาศเขาจะสั้นๆนะครับ อย่างเช่นประกาศตัวนี้เพิ่งออกมาเมื่อวันพฤหัสหรือว่าวันศุกร์นี่นะครับ แล้วก็จะรับสมัครวันจันทร์นี้แล้วนะครับ ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ กรมการจัดหางานนะครับ จะเปิดรับสมัครระหว่างวันจันทร์ที่ 11 ถึงวันพฤหัสที่ 14 มีนาคมนะครับ 2567 รับสมัครเพียงแค่ 4 วันเองนะ ในตำแหน่งพนักงานผลิตแผงวงจรไฟฟ้าจำนวน 3 อัตราด้วยกัน ประกอบไปด้วยเพศชาย 1 อัตรา และเพศหญิง 2 อัตรานะครับ ตำแหน่งน้อยหน่อยเนาะ ต้องทำใจนะครับ ข้อเสียของกรมรับสมัครเองคือตำแหน่งมันจะน้อยนะครับ แต่ข้อดีก็อย่างที่ท่านทราบนะครับ จะไม่มีค่านายหน้านะครับ จะไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย นอกจากค่าส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับ ค่าตรวจโรคค่าอะไรเนี่ย อันนั้นเป็นค่าที่คุณจะต้องเสียเองนะ แต่ส่วนมากนะครับ ทางนายจ้างไต้หวันที่ผ่านกรมเขาจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเกือบทั้งหมดนะครับ ค่าจ้างเขาจะจ้างอยู่ที่ 27,470 เหรียญไต้หวันต่อเดือน หรือประมาณ 30,986 บาท เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียด จะอ่านประกาศให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ ประกาศก็จะเป็นหนังสือหัวคุดนะครับ ประกาศรับสมัครเพื่อไปทำงานในไต้หวันกับนายจ้างบริษัทไทรพอร์ตเทคโนโลยีนะครับ คอร์ปอเรชั่น รายละเอียดนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นพนักงานผลิตแผงวงจรไฟฟ้านะครับจำนวน 3 อัตรา เพศชาย 1 แล้วก็เพศหญิง 2 นะครับ คุณสมบัตินะครับ ต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิงอายุ 25 ถึง 35 ปีนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่า 24 ได้ไหม 36 ได้ไหมนะครับ เขากำหนดอายุไว้ชัดเจนนะครับ และก็ระบุส่วนสูงด้วยนะ เพศชายต้องสูง 160 จนถึง 175 เซนติเมตรนะครับ ส่วนเพศหญิง 150 จนถึง 165 เซนติเมตรนะครับ วุฒิการศึกษานะครับ ต้องสำเร็จศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับ สาขาไหนก็ได้นะครับ เขาไม่ได้ระบุ ระดับสายตาต้องเป็นปกติ สมรรถภาพการได้ยินหูทั้งสองข้างต้องได้ยินในระดับปกติก็คือ 0 ถึง 20 เดซิเบล มีประสบการณ์การทำงานด้านแผงวงจรไฟฟ้า PCD นะครับ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ และก็สื่อสารภาษาจีนขั้นพื้นฐานได้บ้างนะครับ เขาใช้คำว่าได้บ้างนะ แล้วก็มีความอดทนรับผิดชอบให้ความร่วมมือในการทำงานเปลี่ยนกะงานได้นะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่เขากำหนดไว้นะครับ อัตราค่าจ้างนะครับ ค่าจ้าง 27,470 เหรียญไต้หวันต่อเดือน หรือประมาณ 30,986 บาทนะครับ อันนี้คิดอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อวันที่ 4 มีนา 2567 ที่ผ่านมานะครับ เงื่อนไขการจ้างและสวัสดิการนะครับ ระยะเวลาการจ้างมากถึง 3 ปี ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 40 ชั่วโมง อัตราค่าล่วงเวลาเป็นไปตามกฎหมายแรงงานไต้หวันนะครับ นายจ้างนะครับจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้กับแรงงานที่ผ่านการคัดเลือกและเดินทางไปทำงานได้แก่ ค่าสมรรถภาพการได้ยินในประเทศไทยนะครับ สามารถนำใบเสร็จไปเบิกได้โดยจะเหมาจ่าย 600 เหรียญไต้หวันนะครับ 2 ค่าบริการดูแลรายเดือนที่จะต้องจ่ายให้แก่บริษัทจัดหางานไต้หวันตลอดระยะเวลา 3 ปี ปีแรก 1,800 เหรียญไต้หวันนะ ปีที่ 2 1,700 เหรียญไต้หวัน แล้วก็ปีที่ 3 1,500 เหรียญไต้หวันนะครับ อันนี้นายจ้างก็จะจ่ายให้นะครับ 3 ค่าบัตรโดยสารเครื่องบินไปและกลับประเทศไทยเมื่อทำงานครบสัญญาจ้าง และ 4 ค่าเบี้ยขยันสำหรับผู้ปฏิบัติงานตามระเบียบบริษัทเป็นเงินเดือนละ 2,000 เหรียญไต้หวันต่อเดือนนะครับ จ่ายทุก 3 เดือนต่อครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าทุก 3 เดือนเขาจะจ่าย 6,000 เหรียญไต้หวันนะครับ ก็อันนี้เป็นสวัสดิการที่นายจ้างเขาให้นะครับ เพราะฉะนั้นบินไปทำงานฟรีเนาะ ค่าต่างๆ ก็คือนายจ้างรับผิดชอบให้หมดนะครับ แรงงานไทยจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ได้แก่ค่าอาหารและที่พัก อันนี้นายจ้างจะหักจากเงินเดือนนะครับ 2,500 เหรียญไต้หวันต่อเดือน แล้วก็ค่าตรวจสุขภาพที่ไต้หวัน ค่าทำใบถิ่นที่อยู่ ค่าเบี้ยประกันภัยแรงงาน แล้วก็ค่าเบี้ยประกันสุขภาพนะครับ อันนี้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะ แต่คงไม่เยอะหรอกครับ ถ้าเขาไม่ระบุตัวเงินมาเนี่ยไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ ลักษณะงานที่จะไปทำนะครับ บริษัทได้ให้ทำงานแต่ละแผนกตามความเหมาะสม เช่นงานชุบ อัด เจาะ ตัด เคลือบ ตรวจสอบ บรรจุ เป็นต้น หรืออาจให้เป็นผู้ช่วยหัวหน้างานในสายการผลิตนะครับ การทำงานก็จะเป็นงานที่หลากหลายนะครับ เดี๋ยวไปหน้างานก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ทีนี้วิธีการสมัครนะครับ ท่านจะต้องกรอกข้อมูลนะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ และลงลายมือชื่อนะครับ วันเดือนปีที่สมัครนะครับ พร้อมติดรูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับ ตามแนบท้ายประกาศนี้ ซึ่งจะเป็น QR code แบบฟอร์มในการสมัครที่จะประกาศท้ายนี้นะครับ เอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมต่อไปก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาหนังสือเดินทางนะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะ อันนี้คือเข้าใจเหมือนกันนะ หลายท่านที่ถามว่าไม่มีแล้วจะทำไง ก็เข้าวงเล็บถ้ามีไว้แล้วนะครับ สำเนาวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบเท่านะครับ ปวส นั่นแหละนะครับ หรืออาจจะเป็น ปวท นะครับ ม.6 ไม่แน่ใจนะว่าได้หรือเปล่า ท่านต้องไปโทรสอบถามเองนะ สำเนาหนังสือรับรองประสบการณ์ทำงาน ผลิตแผงวงจรไฟฟ้าถ้ามีนะครับ สำเนาหนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี สำเนาใบสำคัญการสมรสหรือใบสำคัญการหย่าถ้ามีนะครับ เอกสารทุกอย่างท่านต้องตรวจสอบแล้วก็ลงลายมือชื่อนะครับ รับรองสำเนาให้เรียบร้อยนะครับ หากมีการตรวจสอบพบว่าท่านปลอมแปลงเอกสารนะครับ ก็ถือว่าคุณสมบัติท่านจะไม่ตรงตามที่เขากำหนดนะครับ จะถือว่าการสมัครครั้งนั้นเป็นโมฆะโดยทันทีนะครับ การรับสมัครนะครับ เขาจะรับสมัครระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 มีนานะครับ ท่านจะต้องสมัครผ่านทางอีเมลนะครับ ก็ผ่านอีเมล twapply นะครับ .doe@gmail.com นะครับ ยื่นได้ตลอด 24 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าท่านยื่นได้จนถึงวันที่ 14 เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ โดยกรมการจัดหางานจะตรวจสอบเอกสารนะครับ ให้นายจ้างก่อนที่เขาจะส่งไปให้นายจ้างอีกทีนะครับ แล้ววันที่ 19 มีนานะครับ หลังจากที่เขาตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะแจ้งรายชื่อของเรานะครับว่าใครมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการคัดเลือกนะครับ โดยเขาจะประกาศผ่านเว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ หรือทาง Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่งนะครับ ท่านสามารถไปดูได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ แล้ววันที่ 21 มีนาคมนะครับนายจ้างจะมาคัดเลือกคนหางานเองโดยวิธีการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับ นายจ้างมีแผนจะนำแรงงานนะครับไปทำงานประมาณกลางเดือนเมษายนนะครับ 2567 ก็คือสมัครในเดือนมีนาเมษายนนะครับ ประมาณหลังนะครับสงกรานต์ก็ได้ไปทำงานกันนะครับ รายละเอียดอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ท่านเข้าไปอ่านในประกาศนะครับ ประกาศจะอยู่ที่หน้าเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ โดยที่ท่านจะเข้าไปดูตรงประกาศรับสมัครงานนะครับ มันจะมีประกาศรับสมัครงานไต้หวันที่เป็นกรมจัดส่งอยู่ ท่านสามารถไปดูตรงนั้นได้นะครับ มันจะมีรายละเอียดอีกนิดนึงผมไม่อ่านแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีมันเยอะไปนะครับ ถ้าท่านอ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022451034 ในวันและเวลาราชการนะครับ ประกาศนี้ประกาศเมื่อวันที่ 7 มีนาคมนะครับ 2567 ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจไปทำงานไต้หวันหลายท่านอาจจะบอกว่าโหรับก็น้อยนะครับ เงื่อนไขก็เยอะภาษาจีนอีกผมไม่รู้ ผมสมัครมันจะมีใครสมัครได้วะ ก็อยากจะบอกว่ามันมีนะครับ ทุกครั้งที่เขาเปิดรับสมัครมันมีคนไปทั้งนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าใครไม่รู้ภาษาอะไรเลยนะไปเตรียมตัวได้แล้วนะครับ ไปพัฒนาตัวเองได้แล้ว ไปทำงานต่างประเทศมันหมดยุคที่คุณจะไม่รู้ภาษาอะไรแล้วนะครับ อย่างน้อยภาษาอังกฤษคุณต้องรู้นะ อย่างงานออสเตรเลียที่เขาจะเปิดในอนาคตนะครับ ที่กรมจะเปิด ไม่ใช่ไอ้พวกมิจฉาชีพที่เปิดตอนนี้นะ อันนี้ไม่นับไอ้มันหลอกลวงไปนะครับ มันก็บอกว่ารับหมดแหละ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครนะครับที่เตรียมความพร้อมนะครับ ใครที่มีพัฒนาการทางด้านภาษานะครับ โอกาสที่จะไปทำงานกับกรมนะครับ ไม่มีค่านายหน้านะมันสูงนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนยุคก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่มีความพร้อมกว่าก็จะได้ไปทำงาน ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ